โถไม่อยากพูดเรื่องการเมืองเลยครับ เห็นเจ้าหน้าที่นะครับที่บุรีรัมย์นะครับไปคุกคามน้องๆนักศึกษาเขานะครับ เรื่องเกี่ยวกับ <laughs> แล้วมาอ้างอิงเรื่องจำนำข้าวนะครับ ผมก็เป็นชาวนานะนะทำนาเหมือนกัน ไปอ้างว่า เอ่อ เขาโกงเงินจำนำข้าวไปเท่าไหร่ คุณดูดีๆนะครับ ก็ทำ เอ่อ ไอ้โครงการนี้มาตั้งสองปีไม่เห็นมีปัญหาใดๆนะครับ ก็ซื้อรับซื้อข้าวในราคาที่ดีนะครับ แล้วไปขายในราคาที่ที่ได้กำไรด้วย ไม่ใช่ว่าไม่ได้กำไร ก็คุณไปยึดข้าวเขาไว้นะครับ แถมยังไปใช้กปปส.ไปปิดไม่ให้จ่ายเงินให้กับชาวนาอีก ยังไม่อ้างอีกว่าเขาโกง เขาโกงยังไงครับ ผมก็ไม่เข้าใจ จะให้ผมไปปล้นร้านทองเงี้ยนะครับ ปล้นร้านทองแล้วผมก็เอาทองมาขายในราคาครึ่งนึงเนี่ยนะครับ จาก สองหมื่นแปดพัน ตอนนี้ผมมาขายแค่หมื่นกว่าๆเนี่ย ผมจะไปโทษว่าร้านทองเนี่ยทำให้ขายทองขาดทุนโอเคไหมครับ มันได้ที่ซะที่ไหนล่ะ แล้วถ้าบอกว่าเอ้าไม่ผิดแล้วหนีทำไม อ้าว ถ้าถ้าเขาถ้าคุณคิดว่าเขาผิดนะครับ ก็คืนอำนาจให้เขาสิครับ ไม่ต้องฉีกกฎหมายนะครับ ไม่ต้องฉีกกฎหมายคืนอำนาจให้เขาแล้วก็ไปฟ้องเขาในในระบบปกติ คุณไม่มั่นใจในระบบเอ่อของตุลาการปกติเหรอครับ คุณถึงไปยึดอำนาจเขาอ้าวแล้วทีนี้ ถ้าบอกว่าไม่ผิดไม่ผิดยึดอำนาจแล้วก็ ไปนิรโทษกรรมให้ตัวเองทำไมนะครับไปนิรโทษกรรมตัวเองทำไม ถ้าคิดว่าตัวเองทำถูกแล้วยึดอำนาจคือการที่ทำถูกต้องแล้ว ทำไมต้องสอดไส้นิรโทษกรรมให้ตัวเอง ก็ตัวเองไม่ได้ผิด ไม่ไม่ต้องนิรโทษครับ ก็ ไอ้ส่งคดีเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมทางกฎหมายปกติ แล้วทีนี้ก็ ต่อให้ต่อสู้กันเลยระหว่างไอ้รัฐบาลเก่าที่ถูกยึดอำนาจและและกลุ่มใหม่ที่ยึดอำนาจมา ก็ก็สู้กันไปสิครับ โอเคไหมครับ แฟร์ไหมครับ โอ้โหทำมาเป็นสอนน้องๆ บ้า